เป็น online leader เจอเราจะหาคนที่เป็น follower ได้มหาศาล พูดว่าเป็นครั้งแรกของโลกก็ได้ เรากำลังเอาคนที่เป็นคนดังในโลกออนไลน์มาอยู่ที่เรา แต่เอา Voice TV Branding สื่อสารไปถึงคนบนออนไลน์ที่ตามเขาอยู่อีกนับ10 ล้าน
คือเนื้อเรื่องที่ผมเขียนเนี่ยถ้าเด็กทุกๆวันอ่านก็คงจะนึกตามลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะคือถ้าใครอ่านก็เป็นสิ่งที่จะเชื่อมโยงกันระหว่างทั้งพ่อแม่และก็เด็กๆครับ
ก่อนการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ 16-26 มิถุนายนนี้ ทีมข่าว Voice TV สำรวจความเห็นสื่อท้องถิ่น และสื่อต่างประเทศในพนมเปญต่อกรณีปราสาทพระวิหาร ชมความตื่นตัวของคนกัมพูชา ที่สนใจเรียนรู้ทั้งภาษาและเทคโนโลยี ดูการเตรียมพร้อมสู่ AEC ของนักลงทุนไทย โดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีกและธุรกิจความงามที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ติดตามได้ในช่วง Voice News 19 นาฬิกาเริ่ม 24 มิถุนายนนี้
The Spitfire and the Hurricane.
จากยุโรปถึงแอฟริกา จากอเมริกาถึงเอเชีย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ ติดตามได้ใน World Update ทุกวันเวลา 9 นาฬิกาทาง Voice TV
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
แลนด์แอนด์เฮ้าส์
ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะอาจารย์พิษคุณชูวัฒน์บอกว่าเรื่องของพระสงฆ์นะคะที่ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นเนี่ยนะคะยังมีต่อเนื่อง
อ่า ครับผม
ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นอันนี้เป็น
เมื่อคืนไปช้อปปิ้งมาฮะก็ไปเจอในห้างตราดอกบัวนะฮะ
ความ ค่ะ
ห้างเทสโก้โลตัสของเรานะซองใส่ของอเนกประสงค์นะฮะอันนี้
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เขียนว่า เป็นของสำหรับใส่โทรศัพท์มือถืออันนี้อยู่ใน section ของเครื่องสังฆภัณฑ์
หมวดสังฆภัณฑ์
สังฆภัณฑ์
เป็นเครื่องสังฆภัณฑ์ใหม่นะฮะเวลา
อืม ค่ะ
ไปทำสังฆทานนี่อย่าลืมนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ
ครับ
อืม
มีตาธรรมจักรอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะเป็นขนาดที่แบบว่าออกมารองรับสำหรับการใส่
ค่ะ
iPhone โดยเฉพาะ
ครับ
นะครับจะเห็นตาแม่
อืม แหมพอดีเลยนะ
พอดีเลยฮะ
อืม
คือรุ่นใหม่ฮะ
อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะฮะเป็นปัจจัยพื้นฐาน
เป็นปัจจัย
โทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยพื้นฐานไปแล้ว
ไม่
แต่ไม่ใช่อัฐบริขารนะ
ครับ
ค่ะไม่
ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าก็พอดีนะฮะพอดีนี่มีตราผมชอบตรงนี้
ค่ะ นี่ถ้าเกิดอาจารย์โทษนะคะอาจารย์พิษถ้าเกิดอาจารย์พิษเนี่ยนะคิดจะบวชเนี่ยนะซื้ออย่างนี้ดิฉันเชื่อเป็นพระเลยนะ
ผมบวชไปแล้วนะผมบวชไปแล้วตอนนั้นแต่ว่า
อ่า
ตอนบวชอาจารย์ใช้โทรศัพท์ไหมฮะ
มา ไม่ใช้ฮะ ใช้ทำไมฮะ
ไม่ใช้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช้ไม่ใช้เพราะว่าไม่
แต่ไม่ได้ผิดวินัยอะไรเลย
โทรศัพท์คงไม่คือที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์ผิดวินัยครับอยู่ที่โทรศัพท์หรูคือช่วงนี้ใครใช้อะไรหรูๆก็จะโดนหมดนะฮะตอนนี้ลามไปถึงพระนะฮะ
การใช้โทรศัพท์
ค่ะ
เห็นหลวงพี่น้ำฝนอะไรเมื่อวานนี้ออกมาคือแบบคือน่าสงสารมากนะคือท่านเป็นรถที่ ญาติโยมบริจาคมาเพื่อเอามาโชว์ในวัดฮะ
ค่ะ
หลวงพี่น้ำฝนต้องรีบมาออกก่อนว่าไม่ใช่รถหรูเป็นรถจากัวที่จะขับแทบจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับคืออันนั้นหนักหนักหนักเกินไปแล้วนะครับแต่ว่า
ว่าเสียภาษีถูกต้อง ครับ
ค่ะ
เรื่องโทรศัพท์พวกนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมตะขิดตะขวงใจหน่อยเพราะบางทีโทรไปหาพระเนี่ยบางทีเนี่ยประเด็นอยู่ที่เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์
อื
นะฮะบางองค์ก็มีเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์เป็นแบบ
ม ค่ะ
แหมเพลงสมัยใหม่เหลือเกินอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเรื่องพระเรื่องเจ้านี่ก็ได้แต่แซวกันนะมั้งผมว่าแหมจะไปไล่จับอะไรกัน
อื ม ค่ะ
ขนาดนั้น
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่อง
แต่ว่าก็มีเรื่องใหญ่นะครับ
ครับก็เป็น
ปัจเจกบุคคลนะคะแต่ว่าก็จะทบกับสถาบันบ้าง
ครับแล้วก็เป็นความพยายามจะกำกับ
ค่ะ ค่ะ
พระสงฆ์นะก็
ครับ
อืม
อย่างนี้แหละฮะ
ค่ะ
พระสงฆ์เมืองไทยมีเยอะ
อ่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจครับว่าพุทธศาสนาเนี่ยครับตั้งมา 2,000 กว่าปีใช่ไหมครับความเปลี่ยนแปลงในโลกมันก็เยอะขึ้นจากของเดิมซึ่งพูดง่ายๆตั้งแต่ตอนต้นของพุทธศาสนาเนี่ยพระเนี่ยเขาอยู่ในป่านะฮะกลางโกฏกลางอะไรยังไม่มีแม้กระทั่งวัด
ค่ะ
ใหญ่ๆที่พอสังคมเปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยน
มันก็มีช่องว่างส่วนนี้มันก็ต้องหาความพอดีซึ่งกันและกันนะ
ค่ะ
ครับ
แต่จะไปแบบไล่จับไล่อะไรที่มันมากเกินไปบางทีก็ลำบาก ท่านเหมือนกัน
ค่ะพูดถึงการกำกับอันนี้ก็กำกับตัวจริงนะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งกำกับดูแลการเลือกตั้งนะคะ
นะครับ นะ ครับ
ก็ในกรณีของคุณอี้แทนคุณที่ได้เป็นสสดอนเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ในรอบ37ปีเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ
ทางกกต.ก็จะประกาศรับรองผลภายใน7วันนะคะ
ครับ
ครับถ้าไม่มีใครร้องเรียนใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มีใครร้องเรียนนะคะ
ครับ
ส่วนที่ให้ใบแดงก็มีใช่ไหมคะคุณชูวัฒน์
ให้ใบแดงนะครับมีมติสั่งเพิกถอนคุณบรรจงวิพรหมชัยนะครับผู้สมัคร
อืม
สสลำพูนใช่ไหม
ค่ะ
เขตเลือกตั้งที่2นะครับเป็นสสลำพูนเขตเลือกตั้งที่ 2 ของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ของพรรคประชาธิปัตย์ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดำเนินคดีอาญาด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
3รายรวมทั้งหมดมีและพยานผู้เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งหมด3รายนะครับก็
ครับ
อืม
เสนอสัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สิน วงเล็บเงินเนี่ยนะแก่ผู้ใดเพื่อจูงใจผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้แก่ตนเองหรือกับผู้สมัคร
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ ก็เข้าใจว่าเป็น1 ปีฮะหมายถึงว่านี่เป็นก็คงต้องให้ศาล คือเข้า เกินเงื่อนไข1 ปีแล้วเอ๊ะ1
ค่ะ
นี่กรณีลำพูนเนี่ยเดี๋ยวจะเลือกตั้งซ่อมเหรอครับหรือยังไงฮะ
ปีก็ นั่นน่ะสิฮะ
เป็นตัดสิทธิ์ผู้สมัครนะคะ
เป็นการเลือก ใช่ฮะ
ค่ะ ตัดสิทธิ์ผู้สมัครไม่น่าจะมีเลือกตั้งซ่อมนะ
เหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
เห็นงงๆ
เป็นการตัดสิทธิ์ผู้สมัคร
ค่ะ
ครับ
เป็นการตัดสิทธิ์ผู้สมัครเฉยๆนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ใบแดงด้วยเป็นการตัดสิทธิ์
ไม่ใช่ค่ะตัดสิทธิ์ผู้สมัครนะคะค่ะ
ครับอันนี้ก็
แต่ว่าเป็นผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์นะคะ
ในข้อหา
ก็นี่ฮะสัญญาว่าจะให้คือพูดง่ายๆว่าเขาแพ้เลือกตั้งอยู่แล้ว
นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อแต่ว่า
ตัดสิทธิ์ผู้สมัคร
นอกจากแพ้เลือกตั้งก็ ยังถูกห้ามลงเลือกตั้งด้วย
ใช่
อืม
ทีนี้ว่าเราก็ไม่เข้าใจเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ย ก็โดนก็ซื้อเสียงนี่ฮะ
ก็
ก็ซื้อเสียงตลอดเลยแล้วทำไมพรรคนี้สามารถขาย image ของการไม่ซื้อเสียงได้หรือว่ายัง
โอ้ยอาจารย์พิษสรุปอย่าง
คือ
ไงฮะ
นั้นเลยเหรอ
ถ้าไล่ดูนะฮะไม่ฮะ
อ้าวไม่จริงเหรอ
ถ้าไล่ดูนะฮะคนของพรรคประชาธิปัตย์ก็โดนเยอะเหมือนกันฮะโดนใบแดงทั้งถอดออกจากตำแหน่งทั้งอะไรมีหมด
ใช่ไง
ค่ะ
เหมือนกัน
แต่ทำ
ค่ะ
แต่อิมเมจเขาดีฮะ
ไมคนไม่สามารถที่จะมีเซลล์สมองในการรับได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ซื้อเสียงอะ
อืม อืม
หรือว่าคนพวกนี้ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่เข้าใจนะอันนี้เราพูดถึงเรื่องข้อเท็จจริงใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าพรรคประชาธิปัตย์ซื้อเสียง
อ่ะ
ข้อที่จริงเป็นอย่างนั้นฮะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมองหน้าเจอคุณอภิสิทธิ์
ไม่ใช่เหรอ
อืม
มองหลังเจอคุณชวนภาพดีหมดเลยไง
อืม อืม
นึกออกเห็นไหมคือพอนึกไปนึกข้างหน้านึกข้างหลังแล้วไม่เห็นตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นพรรคที่แปลกมากนะครับตลอดเวลาตั้งแต่
ครับ
ค่ะ
ยุคเทพเทือกมาแล้ว
อืม
จนถึงวันนี้
แล้วกรณีนี้ก็มีคุณไพรพัฒโนโดนด้วยใช่ไหมคะคือหมายถึงว่าก่อนหน้า
นะครับ
คุณใช่ฮะคุณ
นี้
สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
แต่คุณภัยเนี่ยเป็นท้องถิ่น
ท้องถิ่นเลือกตั้ง
นะฮะเป็น
ครับ
ท้องถิ่น
เทศบาลนครสงขลาใช่ไหมฮะ
สงขลาค่ะ
ครับ
อันนั้นก็ใหญ่ฮะเพราะโดนที23คนเลยแต่อันนี้ก็ศาลยังไม่ตัดสินฮะแต่ว่ากกต.มีมติไปแล้ว
อืม ค่ะ
แต่
อืม
มันก็มีคดีที่ศาลตัดสินใช่ไหมครับว่าซื้อเสียงผมไม่ได้พูดอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ไม่
อืม
ผิดใช่ไหม
ได้ไม่ผิดฮะไม่ได้มากหรือน้อยไปกว่ากันอย่างมีนัยสำคัญเลย
ครับ
อืม
ครับผม
อันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็แต่มีปัญหาจริงๆเรื่อง
ค่ะ
image แล้วก็การ
ครับ
อืม
สื่อสารกับสื่อกับการสื่อสารคนชั้นกลางนี่เขาได้เปรียบครับประชาธิปัตย์ได้
ครับ
ค่ะ
เปรียบมาก
มีควันหลงนิดนึงนะครับควันหลงนิดนึงว่าการเลือกตั้ง
ค่ะ
ดอนเมืองเมื่อวานนะครับ
อืม
ก็มีแฟนๆรายการ SMS เข้ามาเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะ ทำไมพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยสู้กันเนี่ยพรรคเพื่อไทยมักจะแพ้ประมาณ 2,000 เสียงตามเขตต่างๆนะครับอันนี้ก็แบบคุณก็มีสิทธิ์คิดไปนะครับแต่ว่าหลักฐานไม่มีนะครับไม่รู้จะไปดมมือใครเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คุณก็ต้องยินยอมกันไปนะครับแต่ว่าใน The Nation เนี่ยเขาลงข้อมูลน่าสนใจอยู่ชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับพูดถึงการดูว่าช่องว่างในการแพ้ชนะในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับกรณีดอนเมืองเนี่ยนะครับการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยครับคุณเก่งการุณกับคุณแทนคุณเนี่ยคะแนนห่างกัน 7,000 กว่าคะแนนเท่ากับ 7% กว่าๆรอบนี้เนี่ยห่างกัน
อืม ค่ะ
1.92% เท่านั้นเองนะครับที่แพ้ชนะกันเนี่ยนะครับในขณะที่ปทุมธานีเนี่ยนะครับการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะครับที่ประชาธิปัตย์ชนะ
อืม ค่ะ
เพื่อไทยนะครับก็ชนะกันที่ 2.78% เท่านั้นเอง นะครับเห็นจะมีแต่กรณีการเลือกตั้งซ่อมที่เจ๊แดงเข้ามาได้นะครับอันนั้นห่างกัน 32% นะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็คือเจ๊ก็คือเจ๊ฮะแต่ถ้าไม่ใช่เจ๊เนี่ยนะครับก็คือขึ้นคอกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ต้องยอมรับแหละว่าพื้นที่ดอนเมืองคุณแทนคุณก็ลงพื้นที่มานานนะคะ
ครับ
ฮะ
แล้วก็ตอนปี54ที่น้ำท่วมหนักก็มีบทบาทช่วยเหลือเยอะทีเดียวนะคะแล้วก็คุณแซมยุรนันท์เนี่ยบอกว่ามีเวลาลงพื้นที่18วันเท่านั้น
ครับ
นะคะ
แต่ว่ามีหลายทฤษฎีฮะของผมสัมภาษณ์ข่าวสดไปแล้วเดี๋ยวออกพรุ่งนี้
ค่ะ อืม
ครับเพราะผมไม่เชื่อทฤษฎีการลงพื้นที่
แต่คุณแซม
ค่ะ
อยู่ดีเป็นสส ก็ไม่กะก็ลาออกมา คือสรุปตอนนี้ไม่ได้เป็นสสแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้เป็นแล้วแต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่ได้เป็นก็มีคนอื่นเป็นแทนขยับขึ้นไป
ใช่ก็ อืม อืม
ครับ
ถ้ามองในแง่นั้นก็คือสสก็ผลัดกันเป็นได้นะครับหลังจากมีปาร์ตี้ลิสต์แล้วเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
แต่
ผลัดกันเป็นได้
เรื่องนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์กันในพรรคหมายถึงว่าทีมทำงานพรรคคุณภูมิธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องไปวิเคราะห์กันว่ามันไม่ได้มีนัยสำคัญจริงหรือไม่
อืม
มันไม่ได้สะท้อนการเลือกตั้งภาพใหญ่ใช่หรือไม่หรือ
ครับ
อืม
ว่ามันจะมีผลต่อภาพใหญ่เหมือนกันในอนาคตก็ต้องไปนั่งทำการบ้านดีๆอย่ามอง
ค่ะ
ใช่
พลาด
อืม
เอาเรื่องนี้เลยก็ได้เพราะว่าคุณชูวัฒน์ไม่ได้มาเมื่อวานเลยยังไม่ได้ฟังคอมเมนต์คุณชูวัฒน์คุณชูวัฒน์ว่าไง
ครับ คือผมคิดว่าอย่าประมาทเฉยๆคือผมไม่คิดว่าภาพใหญ่จะมีปัญหาคือหมายถึงว่าเวลามีการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยผมยังเชื่อว่าเพื่อไทยจะได้เพราะว่า
อืม อืม อืม
นโยบายยังเป็นจุดแข็ง
ค่ะ
นโยบายยังเป็นจุดแข็งแต่ว่าเรื่องตัวบุคคลเนี่ย
ครับ
มีหลายเขตที่บ่งชี้ว่าคนไม่ชอบตัวบุคคลเยอะ
อืม
ตัวบุคคลคือพอมองไปเพื่อไทยเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังเราอาจจะยังไม่ชอบเขาแต่ว่าพอนโยบายแล้วมันหนีไม่ออกผู้นำแล้วหนีไม่ออก
ค่ะ
ใช่ไหมคือมองไปเลือกคุณอภิสิทธิ์กับคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังเอาคุณยิ่งลักษณ์อยู่
ครับ
อืม
มองนโยบายก็ยังไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก
ค่ะ
แต่
เพื่อไทย
ผมกลับมองว่าเพื่อไทยถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปพรรคเหมือนกัน
อืม อืม
อย่างน้อยในความหมายการปฏิรูปพรรคสำหรับคนชั้นกลาง
ครับ
ในทางหนึ่งเนี่ยตอนนี้เพื่อไทยเองเนี่ยต้องตอบโจทย์ข้อหนึ่งให้ได้ก็คือความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเสื้อแดง
ครับ
นะครับคุณมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าพื้นที่เสื้อแดงขนาดแดงปทุมแดงดอนเมืองเนี่ย
อืม
คุณตอบสนองความต้องการของคนเสื้อแดงไม่ได้อย่าบอกว่าคุณแทนคุณลงพื้นที่
ค่ะ
แล้วไปเปลี่ยนเสียงเสื้อแดงได้
อืม
นะครับมันคือเสียงที่เสื้อแดงไม่ออกใช่ไหมนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ต้องการคนแบบคุณอลงกรณ์ในพรรคเพื่อไทยเหมือนกันที่จะออกมาพูดเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นทุกวันเนี่ยคุณจะโดนกล่าวหากลายเป็นว่าตกลงพูดง่ายๆพรรคเพื่อไทยคืออะไร
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทยเองก็จะต้องมีอะไรมากกว่านโยบายด้วยหมายความว่านอกจากนโยบายใหญ่เนี่ยก็คือนโยบายทางการเมืองของพรรคซึ่งชัดเจนกว่านี้กับ
อืม
คือ
การเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงซึ่งมีหลากหลาย
ครับ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เฉพาะในกรุงเทพด้วยเหมือนกันคือผมคิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเขาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วของการทำงานเครือข่ายพรรคการเมืองเขาเนี่ย
นะครับ
ค่ะ
มันไปไกลเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องบารมีของคุณแทนคุณผมไม่เชื่อเรื่องบารมีของคุณแทนคุณเพราะว่า
อืมอืม
ครับ
ก่อนหน้านี้สกเขาก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคือมันแปลว่าเครือข่ายเนี่ยเขาลงไปอยู่ในระดับเป็นแขนขาเขาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่แบบเป็นสถาบันแล้วเนี่ยที่
อืม ค่ะ
ครับ
ดอนเมืองเนี่ยยังขึ้นอยู่กับคุณเก่งการุณอยู่คือแปล
อืม
ใช่
ว่าในช่วงที่ผ่านมาเพื่อไทยไม่ได้แตกแขนงสาขาหรืออะไรลงไปเลยที่จะเป็นองค์กรเชิงสถาบัน
ครับ
อืมอืม
มันก็เป็นข้อเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับว่าถ้าเราเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยเชื่อมั่นว่าประชาธิปัตย์สามารถมีโอกาสทางการเมืองได้เนี่ยก็ควรจะเร่งกระจายอำนาจด้วยนะครับถ้าทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมีอิสระในการปกครองในระดับกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับโอกาสซึ่งเครือข่ายพรรคการเมืองจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็น่าจะมีจริงๆใช่ไหม
ค่ะ
นะครับเราก็มองในด้านบวกก็ควรจะกระจายอำนาจไปด้วย
ครับ
ในเวลาเดียวกันนะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้อาจารย์วิโรจน์กับอาจารย์ศิโรตม์พร้อมอยู่แล้วนะคะแต่ใครจะเข้ามาช่วงหน้าติดตามค่ะ
ครับ
แต่ก่อนนะคะตลิ่งบ้านเราตามคลองส่งน้ำจะพังลงมาทุกปีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่พังแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีหญ้าแฝกเข้ามาช่วยค่ะ แฝกที่เหมาะสมกับชุมชนของเรานะคะ ก็มีอยู่2สายพันธุ์นะคะ ก็คือแฝกลุ่มกับแฝกดอน เพราะว่าทนแรงได้ดีแล้วก็ช่วยยึดหน้าดินได้ดีค่ะ พอไว้แบบนี้เดือนหนึ่งนะคะ แฝกก็จะแข็งแรงแล้วก็ออกรากมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ
หมู่บ้านของเรามีปัญหาเรื่องดินพังมาโดยตลอด เด็กๆได้ทำโครงการรักพื้น